ข้อ 4 เศษ 33 ส่วน 44 เราต้องการเขียนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ก็คือจะต้องหาจำนวนที่มาหารได้ทั้ง 33 และ 44 ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะ เราเขียนเศษส่วนที่โจทย์ให้มาก่อนเลยค่ะ เศษ 33 ส่วน 44 ทำการหารจำนวนใดที่สามารถหาร 33 และ 44 ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันคืออะไรคะ ก็คือเศษ 11 ส่วน 11 33 หาร 11 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 11 คูณอะไร จะได้ 33 โดยการท่องสูตรคูณ 11 11 คูณ 1 เป็น 11 11 คูณ 2 เป็น 22 11 คูณ 3 เป็น 33 11 คูณ 3 เป็น 33 ก็คือ 33 หาร 11 เท่ากับ 3 44 หาร 11 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 11 คูณอะไรจะได้ 44 โดยการท่องสูตรคูณ 11 11 คูณ 1 เป็น 11 11 คูณ 2 เป็น 22 11 คูณ 3 เป็น 33 11 คูณ 4 เป็น 44 11 คูณ 4 เป็น 44 ก็คือ 44 หาร 11 เท่ากับ 4 ได้เศษ 3 ส่วน 4 ยังมีเศษส่วนที่สามารถหาร 3 และ 4 ได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันมีไหมคะ ไม่มีแล้วแสดงว่าเศษ 3 ส่วน 4 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ข้อ 4 เศษ 33 ส่วน 44 เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เศษ 3 ส่วน 4 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.